ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ตรงหน้าร้านไก่ทอดเมืองลิงและตามสั่งน้องพิมพ์นะครับทุกคนและที่ข้างหลังนี้นะครับเป็นไก่ทอดนะครับผมก็ถามนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเมืองลิงครับผมไก่ทอด
มาจากลพบุรีมีลิงเยอะค่ะ
อ๋อมาจากลพบุรีเป็นสูตรจากลพบุรีนั่นเองครับผมทุกคนสุดยอดมากฮะอันนี้จัดร้านเสร็จยังฮะ คือผมเดินมานี่เห็นจัดตั้งนานแล้วนะเนี่ย ที่นี่นะครับเขาไม่ได้มีแค่ไก่ทอดนะครับเขาเด็ดที่กับข้าวด้วยอาหารตามสั่งนะครับน้องพิมพ์นี่ทางนี้นะครับผมเราไปดูกัน นี่ฮะได้ยินเสียงขันไหมครับนี่คือไก่เมืองลิงครับและนี่ครับผมนี่เป็นไก่ทอดนะครับสูตรตรงจากลพบุรีเลยครับทุกคนอันนี้เนี่ยเป็นดีล1แถม1นะครับก็คือซื้อชุดเกี๊ยวซ่าแถมฟรี fish stick นะครับผมแบบนี้ครับผมคุ้มมากนะฮะ กรอบนอกนุ่มใน ไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้เมนูนี้แก้ขัดได้ครับทุกคนเซตนี้ครับผมเป็นดีลสุดคุ้มนะครับทั้งหมดนี้นะครับแค่199 บาทครับมาเป็นแบบเซตอาหารญี่ปุ่นเลยนะข้าวหน้าหมูทงคัตสึนะครับข้าวหน้ากุ้งเทมปุระแล้วก็มีนี่ครับทอดมันกุ้งแล้วก็นี่ฮะเครื่องดื่มนะครับผมเป็นน้ำอัดลมให้นะฮะ เอาไปเลยครับ3คำกับร้านนี้นะครับกรอบจริงๆครับผมโอ้โหกรอบตั้งแต่ไก่แล้วครับทุกคนสั่งเถิดชาวไทยฮะสั่งเลยที่ร้านไก่ทอดเมืองลิงและตามสั่งน้องพิมพ์ครับผมไปสั่งกันได้ครับผมที่ GrabFood นะครับแบงกี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมมอสคาเฟ่ขนมจีนชลบุรีนะครับผมไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเขาขายอะไรฮะเป็นขนมนำเข้าจากจีนครับผมเฮ้ยไม่ใช่สิเขาขายขนมจีนน้ำยานะครับผมเป็นอารมณ์แบบกึ่งๆคาเฟ่นะครับผมที่นี่เขาบอกว่าเด็ดมากนะครับแต่ผมไม่เคยมากินอยากรู้เหมือนกันว่าจะเด็ดยังไงครับถ้ามากินร้านนี้ต้องสั่งนี่ครับ GrabFood ไปครับทางนั้นเรากลับบ้านดีกว่าสั่ง Grab เอา นี่ครับก็ได้มาแล้วนะครับที่อยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับเป็นชุดขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนนะครับเซตนี้นะครับผมเขา1แถม1ฮะซื้อขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอน1เซตนะครับแถมฟรีนี่นะครับผมเป็นชาไทยสูตรเข้มข้นนะครับขอลองชิมหน่อยดีกว่าว่าจะเข้มข้นขนาดไหนฮะอุ้ยโอ้โหโคตรเข้มอ่ะตักมานี่คือเนื้อเน้นๆครับผมทุกคนเจ้มจนมากเส้นแบบเยอะมากนี่ฮะดูฮะโอ้สุดยอดฮะ ถึงเครื่องทำน้ำยาขนมจีนมากครับกระชายนี่หอมกรุ่นมากครับทุกคนเป็นเอกลักษณ์จริงๆฮะ น้ำยาเปล่าๆโคตรอร่อยถ้าเนื้อปลาแซลมอนนี่บอกเลยว่าโคตรคุ้มครับทุกคนชาไทยสูตรเข้มข้นไปครับ หอมชามากอันนี้เข้มข้นจริงๆครับทุกคน สุดยอดเติมหน่อยเรามาดูเมนูต่อไปเลยดีกว่าครับเซตนี้นะครับเป็นเซตที่โคตรคุ้มครับผมชุดกระทงแกงเขียวหวานไก่นะครับได้เยอะมากมีทั้งขนมจีนมีอันนี้เป็นทอดมันกุ้งแล้วก็มีหมั่นโถสังขยานะครับทุกคนมาดูความเข้มข้นของแกงเขียวหวานไก่นะครับคือกินบนกระทงอย่างนี้เลย รสชาติแกงเขียวหวานนี่ดีลองชิมนี้บ้างครับเป็นทอดมันกุ้งนะครับคือซอสเขาเข้มข้นมาก กรอบนอกนุ่มในฮะน้ำกระเจี๊ยบนี่นะครับก็อยู่ในเซตแล้วนะครับอันนี้คุ้มมากนะครับทุกคนต่อด้วยอันนี้เนี่ยจะเป็นหมั่นโถสังขยาหมั่นโถอร่อยจิ้มกับนี่ครับสังขยาโอ้สังขยาแบบฉ่ำมากครับทั้งหมดนี้นะครับแค่ 199 บาทนะฮะทุกคนเอาไปเลย3คำครับมันคุ้มมากสั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยเมมอสคาเฟ่ขนมจีนชลบุรี สั่งได้เลยครับผมที่ GrabFood นะครับผมไปเลยครับผมร้านต่อไปนะฮะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านขนมปังศรีราชาครับผมร้านนี้นะครับเป็นร้านขนมปังไส้ทะลักเจ้าดังในชลบุรีนะฮะเขาเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยครับที่โรยผงกัญชามาบนไส้ขนมปังครับผมทุกคนจะเป็นยังไงฮะมาดูกันดีกว่าแค่พูดถึงกัญชาก็ตื่นเต้นแล้วครับ นำมาดูเซตนี้ก่อนเลยครับนี่ อันนี้เป็นขนมปังไส้ทะลักแยมรวมโรยกัญชาขึ้น1แถม1นะครับนี่ดูไส้เขาดิไส้ทะลักจริงๆครับผมโอ้โห ต่อไปครับนี่อันนี้เนี่ยเป็นดีลสุดคุ้มครับฝอยทองกัญชาสังขยา8ชิ้น169 บาทเท่านั้นไส้แน่นมากครับทุกคน สังขยาคือดีมากนี่ครับผมร้านนี้นะครับขนมปังศรีราชาเอาไปเลยครับ3คำไส้ทะลักครับทะลักจริงสั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยครับร้านขนมปังศรีราชาโอ้สุดยอด ตอนนี้ไส้ผมจะทะลักเหมือนกันนะ ผมยืนอยู่ที่หน้าร้านมินิแบร์นะครับร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านชานมไข่มุกแบบสไตล์มินิมอลเกาหลีเกาหลีหน่อยนะฮะคือร้านน่ารักมากครับทุกคนดูดิฮะ มาครับเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่าฮะสุดยอดมากฮะ เอ้ย เก๋ดีครับผมทุกคนเป็นร้านเล็กๆนะครับที่นี่ มาครับในเวลาชิมนะครับผมขอชิมตัวนี้ก่อนนะครับเป็นดิว1แถม1นะครับนมสดน้ำตาลแดงครับผม1แถม1สั่งเลยนะครับผมที่ GrabFood ครับผม ไข่มุกที่ไม่ต้องเคี้ยวครับทุกคนเซ็ตสุดคุ้ม3แก้วนี้นะครับแค่79 บาทนะครับก็มีเป็นชามะลิชาสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นเสาวรสนะครับผมซึ่งเขาสั่งระดับความหวานได้นะครับ อันนี้ก็หอมสตรอเบอรี่กลิ่นชานี่โดดเด่นมากร้านมินิแบร์เอาไปเลย3คำครับหนึบน่ารักน่ารักทั้งไข่มุกน่ารักทั้งร้านน่ารักทั้งคนทำครับผมสั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยครับมินิแบร์สุดยอดมาก โอเค ผมก็เป็น mini heart นะฮะไปฮะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอยู่ในย่านที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยนักศึกษาครับผมและที่ผมยืนอยู่นี้นะครับดูฮะได้กลิ่นไอของญี่ปุ่นมากครับทุกคนผมยืนอยู่ที่หน้าร้านทาโกยากิซังนะครับที่ร้านนี้นะครับทาโกยากิเขาขายดีมากเด็ดมากจริงแต่ผมรอชิมก่อนตอนนี้เขากำลังทำอยู่ครับผมนะ มาครับผมบรรยากาศร้านตอนนี้คึกคักคึกคืนมากครับทุกคนอันนี้เป็นดีล1แถม1นะครับข้าวหน้าเบคอนชีสนะครับแถมทาโกยากิ burn ชีสครับผมเจาะไข่ดาวกันโอ้โหดูครับทุกคนน่ากินมากครับอุ้ยมีชีสด้วยสุดยอดคุ้มนะสั่งข้าวได้ทาโกยากิคือเบคอนแบบเน้นๆนะดูดิทุกคน กินกับไข่ดาวแล้วละมุนมากของแถมของเขาครับทาโกยากิ burn ชีสนะครับเซตต่อไปนะครับดีลสุดคุ้มมีพิซซ่าญี่ปุ่นทาโกยากิ4ชิ้นชาพีช1แก้วครับแค่169บาทครับ เอาไปเลย3คำครับโอ้ย สั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยครับผมกับร้านทาโกยากิซัง สุดยอด กินจนเสียงหายคิดดู